มีใครได้โชคจากแม่ผึ้งแบบ MookPrim บ้างคะ ต้องบอกเลยว่าปีนี้นะคะ เลขแม่ผึ้งออกแบบตรงๆเลยละค่ะ ซึ่ง MookPrim ก็ไปทำข่าวแม่ผึ้งนะคะ งานรำลึก 32 ปี ตั้งแต่เช้ายันดึกเลยค่ะ แม่ผึ้งก็เลยเอ็นดูนะคะ ให้โชคมา 2 ใบเลข 31 มีใครถูกแบบ MookPrim ไหมคะ เพราะว่ามีหลายคนบอกว่าได้ดูคลิปแล้ว โอ้โห ซื้อตามด้วย ซึ่งนี่นะคะก็คือเลขที่พี่เพชรลูกชายคนเดียวของแม่ผึ้งนั้นล้วงไหขึ้นมา เลขแรกก็คือ 331 ค่ะ ส่วน 789 อันเนี้ยเป็นเลขที่ตกพื้นนะคะ และหยิบขึ้นมา แต่แน่นอนว่าใครเป็นแฟนเพลงเนี่ยเขาต้องรู้อยู่แล้วว่า 331 เนี่ยมีความหมาย เพราะว่าเลข 13 ก็คือเลขวันครบรอบวันเสียชีวิต ส่วนเลข 31 เนี่ยเป็นเลขที่แม่ผึ้งเสียชีวิตอายุ 31 ปีค่ะ นอกจากเลข 31 แล้วนะคะ ก็ยังมีเลข 504 ด้วยที่เขาบอกว่าตรงกับปีพ.ศ. เกิดของแม่ผึ้ง ต้องบอกเลยว่าตรงมากๆนะคะ ใครที่ซื้อตามก็ยินดีด้วยค่ะ ส่วนใครที่พลาดไปก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าอันนี้ขึ้นอยู่ที่ดวงของแต่ละคน แต่จะบอกว่าปีนี้แม่ผึ้งปังมากๆเลยค่ะ ใครขอใครเป็นแฟนเพลงต่างๆ เชื่อว่าคงปลื้มใจกันเป็นแถว เพราะว่าแม่ผึ้งเองเนี่ยก็อยากให้แฟนๆของเขาเนี่ยได้โชคนะคะสำหรับทีมข่าวของเรานะคะ ก็ปังหมดเลยค่ะ 5 คนนี้เนี่ยภาพก็คือได้ลอตเตอรี่คนละ1ใบ2ใบ ถูกกันแบบกรุบกริบนะคะ ถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนค่ะ ก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์นะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าแบบแต่ละคนไม่คิดว่าตัวเองเนี่ยจะถูกรางวัลค่ะ แต่พอรู้เท่านั้นแหละก็มีการถามกันว่าถูกไหมถูกไหม เพราะว่าต่างคนต่างแวะซื้อลอตเตอรี่กันที่ปั๊มระหว่างทางที่ไปวัดทับกระดานค่ะ อันนี้ใครที่ติดตาม Nation TV ก็คงจะได้เห็นเราบ้างนะคะ เพราะว่าออกในรายการตั้งแต่ข่าวเช้าข่าวเที่ยงข่าวข้น แล้วก็วนไปอีกวันหนึ่งด้วยนี่ค่ะคุณผู้ชมตั้งแต่ฟ้ามืดตอนเช้าจนฟ้ามืดรอบดึก ต้องบอกเลยว่าเราทุ่มเทแล้วก็แบบเชื่อแล้วก็รักแม่ผึ้งนะคะ และเราก็เชื่อด้วยว่าแม่ผึ้งก็เอ็นดูพวกเราเหมือนกันค่ะ สุดท้าย MookPrim ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม MookPrim ค่ะ